สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เนาะ ข้าน้อยก็จะมาเล่าความ ว่าข้าน้อยเป็นไผเนาะ ข้าน้อยก็ ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะข้าน้อยก็ ชื่อยายแหลม นี่เฒ่าแล้วเนาะ <laughs> คือมีหลานแล้วเนาะพี่น้องก็เลยเอิ้นชื่อเจ้าของข้าน้อย ชื่อยายแหลม ข้าน้อยก็เป็นคนชัยภูมิเนาะ อำเภอภักดีชุมพล ตำบลบ้านเจียง ข้าน้อยก็อยู่ตำบลบ้านเจียงอยู่หมู่10พี่น้อง ข้าน้อยก็ ว่ามาอยู่สวีเดนได้จั่งไหนเนาะก็มานำพี่นำน้องแหละเนาะ สังไอ้เขยพี่อ้ายนะ พี่เขยแต่เราก็เสียแล้วเนาะก็เลยเอิ้นสัง เพิ่นเอามากับเอื้อยสาวเอื้อยใหญ่เนาะเอื้อยใหญ่เราก็ มา การันตีพามาอยู่เมืองสวีเดนเนาะได้ย้ายมาสวีเดน ก็มาตามพี่ตามน้องแหละพี่น้อง เพราะว่าเอื้อยใหญ่แล้วก็มากับหลานลูกผู้น้องเนาะ พอเพิ่นก็เป็นน้องสาวแม่จั่งซี้นะเพิ่นเป็นคนขอนแก่นเนาะข้าน้อยก็เกิดคนขอนแก่นพู้นล่ะ แต่พ่อแม่ก็พื้นฐานกับพาย้ายมาอยู่ชัยภูมิแต่น้อยเนาะ ข้าน้อยก็คนอำเภอสีชมพูพี่น้อง อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น เนาะ สมัยก่อน ก็มันก็เป็นอำเภอชุมแพ บัดนี้ตอนนี้เพิ่นก็ย้ายมาเปลี่ยนเป็นอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นตัว บัดตอนนี้พอเพิ่นเปลี่ยนอำเภอใหม่พอดีสมัยนั้นเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยก็ข้าน้อยก็ได้ย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดมากับแม่กับพ่อ พามาอยู่ชัยภูมิแต่อยู่ประถมพุ่นละ อยู่ประถม อันนี้ก็เจ้าของใหญ่แล้วก็ได้ก็ มาใหญ่อยู่ชัยภูมิเนาะ ใหญ่ชัยภูมิเกิดชัยภูมิ คันที่ว่าก็ มาใหญ่นำเขาวัดเนาะพี่น้อง พ่อแม่เป็นคนบ่มี เป็นคนจนผู้หนึ่งเนาะ ได้ไปเคยไปขอที่อันแม่วาดสังพ่อทูนอยู่เนาะไปขออาศัยพื้นที่เพิ่นอยู่ ไปอยู่ตูบเจ้าเล่าเนาะพี่น้องเนาะสมัยนั้น สมัยเมื่อ 30 ปีที่แล้วเนาะ ก็ไปขอเพิ่นอยู่ ขอปลูกแต่ซานเหล้าเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ใจดีเด้ครัวนี่เพิ่นก็ใจดี สั่งไม่ใหญ่น้อยเนาะได้จนว่าได้สั่งแล้วเนาะเพิ่นเสียชีวิตกันเบิดแล้วเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ที่อาศัยอยู่สมัยนั้นเนาะ มีความสุขหลายเนาะเป็นเด็กน้อย <laughs> แต่ว่าพ่อเราเป็นคน พ่อกับแม่เป็นคนพื้นที่บ่มีหยังกินเนาะเป็นคน รับจ้างทำมาหากินชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ ข้าน้อยพากันมักไปวัดบัดนี้ ประจำไปกับวัดแล้วพี่น้อง ใหญ่อยู่กับวัดใหญ่นำเขาพี่น้อง ชาวบ้านพี่น้องเอ้ยพ่อกับแม่เป็นคนบ่มีฐานะเนาะ ยากจนได้ขอเขาวัดกิน ขออาศัยอยู่ตูบต่อเล่าเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ ดีดีดอกคนใช้ภูมิบ้านเฮาก็ได้ ก็หลังจากนั้นมาเขาน้อยก็ เคยมีอัน สามีเนาะมีสามีบ้านเฮาพุ่นล่ะก็มีลูกสามคนเนาะเว้าลัดตัดตอน ก็ได้ย้ายมาอยู่สวีเดน พอมีลูกสาวสามคนเนาะกับแฟนอยู่เมืองไทยก็ได้เลิกลากันไปแล้วก็ บัดนี้ก็มารับจ้างเก็บสตรอเบอรี่แหละพี่น้อง ก็เลยได้ย้ายมา ก็เอาลูกมานำบัดนี้ก็เลยได้มาแต่งงานกับ คนฝรั่งเนาะกับคนนั่นบ้านเขา อันเขาเอิ้นคนสเวนเนาะ ก็เป็นบ้านพื้นบ้านภาษาบ้านเขาเนาะถ้าบ้านเขาก็เอิ้นฝรั่ง บัดนี้ก็ได้มาแต่งงานกับชาวฝรั่ง ก็ย้อนลูกหลายเนาะพี่น้องได้แต่งอยู่นำกัน2 ปี 3 ปีเขาก็ถิ่ม เขาก็ว่าเขาบ่รับบ่ได้เนาะว่ามีลูกหลายพี่น้อง มีลูกหลายบัดนี้เขาก็ว่าเขารับบ่ได้ก็เลยได้ถิ่มกันพี่น้อง เพิ่นก็ ว่าก็ยอมรับอยู่เนาะว่าเฮาก็ลูกหลายเฮาก็โทษเขาบ่ได้เนาะเพราะว่ามันบ่แม่นลูกเพิ่นเนาะ เฮาก็ต้องยอมรับสิ่งนี้เนาะ ฟังเอาไว้เด้อพี่น้องคลิปเนี่ย ผู้ใดสิอยากมาเมืองนอกอีหลีนะพี่น้อง คันคนใดที่มีลูกแล้วนะให้คิดดีๆตึกตองดีๆเด้อพี่น้องเด้อ คันอยากมานะบ่แม่นว่าคนที่สิดีหรือบ่ดีนั่นมันหายากเด้อพี่น้องเด้อ คนที่เขาสิฮับเฮาได้เนาะบัดนี้ข้าน้อยก็เว้าภาษาก็บ่ค่อยเป็น บัดนี้ก็เขาว่าลูกเฮาหลายก็เลิกกันไป ข้าน้อยก็ ได้ย้ายไปอยู่กับลูกก็กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะแม่เลี้ยงเดี่ยวได้เลี้ยงลูก3คน ก็ข้าน้อยก็ไปเรียนได้พี่น้องเอ้ย ได้ไปเรียนก่อน ไปเรียนแล้วก็ เพราะว่าก่อนที่เฮาสิไปเฮ็ดงานเฮาต้องเรียนต้องเป็นภาษา ต้องอ่านออกเขียนได้เนาะพี่น้องจั่งค่อยสิได้เฮ็ดงานนำเพิ่นเนาะ อันนี้ข้าน้อยก็รวบรัดตัดตอนไปเนาะเพราะว่าคลิปมันสิยาวพี่น้อง บัดนี้ก็ ข้าน้อยก็ เลี้ยงลูก ผู้เดียว ทำงานทำความสะอาดสมัยนั้น เรียน SFI หมายถึงเรียนศึกษาผู้ใหญ่นะพี่น้องบ้านนี้เพิ่น SFI เนาะ เรียนศึกษาผู้ใหญ่ข้าน้อยก็จบ ระดับพื้นฐานม.ต้นเนาะ แต่ว่าเบ้าก่อนว่า ข้าน้อยจบอยู่บ้านเฮาเนาะจบป.6 พี่น้อง ข้าน้อยนะเพราะว่าพ่อแม่เราบ่มีเงินที่สิให้ลูกเรียนเนาะ บัดนี้ ข้าน้อยก็จบป.6 โรงเรียนบ้านพัฒนาสามัคคีนะพี่น้องนะโรงเรียนเคยข้าน้อยจบเนาะจบป.6 ก็ได้มีโอกาสส่ำนั้นเนาะเพราะความยากจนพี่น้อง บัดนี้ข้าน้อยก็มาเรียนเด้ <laughs> ถามว่ายากไหมยากอยู่พี่น้องเพราะว่าข้าน้อยจบหน่อยเนาะ จบไปอันไปมะขามไปมะม่วงมาพี่น้องบัดนี้พอมาเจอโรงเรียนอยู่นี่เนาะ มันเป็นโรงเรียน เรียนขั้นพื้นฐานนะพี่น้องบัดนี้มันก็ค่อนข้างสิยากกับข้าน้อยเนาะ เพราะว่า มันใช้ภาษาบ้านเพิ่นล้วนๆเนาะเป็นภาษาพื้นบ้าน เป็นภาษาที่เขาต้องใช้กันประจำในชีวิตเนาะคือคนสวีเดน เพิ่นบ่ได้ใช้อังกฤษเด้พี่น้อง ข้าน้อยก็เรียน หลายปีอยู่เด้พี่น้องกว่าสิจบเนาะ ก็เทิงเรียนเทิงไปรับจ้างทำความสะอาดไปโรงเรียนแหน่ก็ไป ครูพาไปทัศนศึกษาพาไปเบิ่งงานเฮาก็ไปเด้พี่น้องไปตามครูแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ เอา <laughs> ชอรี่มา <laughs> สงสัยเพิ่นสินอนแล้วพี่น้อง นั่นละบัดนี้กะ ข้าน้อยเรียนก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะฟังไว้เด้อคนที่สิอยากมาหรือคนอยู่สวีเดนเนาะ ถ้าอยากมีประสบความสำเร็จคือข้าน้อยต้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมความเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดมีสามีฝรั่งถ้าเพิ่นบอกว่าให้ไปเรียนนะ ให้ไปศึกษาก่อนนะหมู่เจ้าต้องฟังเขาเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี่ มันสำคัญเด้อพี่น้อง หรือบ้านเฮาก็จริง ก็คือให้เฮาคิดดีๆก่อนเนาะก่อนสิมาใช้ชีวิตเมืองนอกเนาะมันลำบาก ลำบากไหมมันลำบากอีหลีเริ่มต้นเนาะ ก็เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องมันดึกแล้ว เดี๋ยวคลิป สองข้าน้อยสิมาเล่าความใหม่เนาะ ว่าซุมื้อนี้ข้าน้อยคือมีประสบความสำเร็จเนาะถึงขั้นระดับว่า เป็นเจ้าของงานได้ เปิดกิจการได้คนจบป.6 เนาะพี่น้องเนาะ ข้าน้อยก็สิพยายาม บอกเล่าความเป็นจริงที่ข้าน้อยเคยผ่านมาเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้สาระค่อนข้างเยอะกับคนผู้ฟังเนาะ คลิปนี้ก็มีสาระเอาไปคิดเด้อพี่น้องเด้อไผสิอยากถิ่มผัวถิ่มเมียน่ะอย่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้ออย่าหาเฮ็ด ให้ฮักกันแพงกันพี่น้อง อย่ามองว่าคนนี้ ตกต่ำคนนี้บ่มีเงินให้ฉันคนนี้ซอยฉันบ่ได้อย่าไปคิดเด้อพี่น้องเด้ออด ใช้ความอดทนเด้อพี่น้อง ความดีก็มีอยู่คนน่ะ แต่อย่าไปมองแต่ความเขาบ่ดีพี่น้องดูตัวเองก่อนแล้วท่านพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ถ้าเป็นข้าน้อยข้าน้อยก็บ่แนะนำ ให้ป๋าผัวป๋าเมียกันดอกพี่น้องเอ้ยอย่าหาสู่เฮ็ดเด้อพี่น้องให้คิดดีๆตึกตองก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ ข้าน้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปมันยาวแล้วเดี๋ยว คลิป ต่อไปข้าน้อยก็สิบอกเล่าไปเรื่อยๆว่าข้าน้อยเว้าถึงใดแล้วว่าข้าน้อยเรียน SFI เรียนจบ ภาคระดับของเขา จบจนว่าพู้นล่ะ C D D <laughs> ข้าน้อยเรียนฮอดปานนั้นว่ากำลังสิสอบขึ้นนั่น อัน กำลังเตรียมสอบขึ้นนั่น ยิมนอเสียนะพี่น้อง ยิมนอเสียกับบ้านเฮากับ ภาคระดับ อุดมศึกษา ประมาณนั่นแหละก็เลยมาได้งานก่อนพี่น้อง อัน เจ้าของก็เลยไปเรียกงานเอาทำความสะอาดเนาะชีวิตเฮาเนาะมันต้องมีงานและมีเงินถึงสิอยู่ได้เนาะพี่น้อง ในสิค่าบ้านค่าเช่าเนาะพี่น้องเนาะลูกตั้ง3คนพุ่นเด้ เดี๋ยวเอาคลิปว่าเป็นหยังข้าน้อยถึงได้มาจุดนี้บัดนี้เดี๋ยวข้าน้อยสิเว้าให้ฟังเนาะ คลิปนี้ก็เอาเว้าถึงก้าวเรื่องโรงเรียนก่อน พี่น้องก็ให้ติดตามเด้อพี่น้องอยากรู้เรื่องข้าน้อยเนาะว่าข้าน้อยหายไปไสคนบ้านเฮาข้าน้อยก็สิบอกเบิดนี่ล่ะว่าข้าน้อยคือได้อยู่จุดนี้เนาะ บัดนี้ก็ เอาคลิปใหม่ก็เอาเป็นว่าข้าน้อยสิ บรรยายมาไปทีละขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆที่คนเข้ามาเบิ่งกด ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ก็ว่าขอบคุณหลายๆก็ขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้ จงให้มีความสุขกายสุขใจเด้อพี่น้องเด้อ อย่าคิดอย่าซีเรียส ขอให้ทุกอย่างมันลุล่วงไปด้วยดีกับคนที่มีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีสุขก็อย่าสุขไปสร้างความทุกข์ให้เจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ส่ำนี้ก็ฝากกับคลิป Thai Lifestyle Sweden เนาะพี่น้องเนาะ กับคนไทยในสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากหวัดดีค่ะ สินอนก่อนล่ะพี่น้อง มันดึกแล้วเนาะ กราบสวัสดีอีกครั้งค่ะ หวัดดีค่ะ